หน่อยบุตกร์เที่ยวทิพอิตาลีแต่งจัดเต็มแค่ไหนต้องยอมให้เคนธีรเดชขุดภาพเก่าๆมาลำลึกความหลังกันอีกคู่แล้วสำหรับหน่อยบุทกร์วงโพพานที่ล่าสุดได้ย้อนคิดถึงการท่องเที่ยวที่ประเทศอิตาลีเมื่อ4ปีก่อนกับสามีเคนธีรเดชวงโพพาน ที่มีทั้งความสุขและความหวานปะปนคลกครุงไปหมดแต่งานนี้ก็ดูเหมือนหน่อยบุษกรจะต้องขอยอมยกธงขาวให้กับสามีอย่างโดยดีเมื่อได้เห็นการจัดเต็มตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าที่บอกเลยว่าเนียบทุกส่วนพร้อมเขียนแคปชั่นแซวเคนเทีรเดดไว้ว่า ทิปไปอิตาลีพิจารณาแล้วจัดกว่าแม่ก็น่าจะพ่อแฮชแท็กแม่ว่าแม่แน่แต่แม่ยอมแพ้แฮชแท็กอิตาลี2017ซึ่งพอแฟนๆได้เห็นต่างก็ตะลึงในความหลอกของเคนทีระเดชอีกทั้งยังช่วยกันการันตีด้วยว่าหน่อยบุตสกรก็จัดเต็มไม่แพ้คุณพ่อเลยจริงๆจ้าขอขอบคุณภาพคุณจนูนหน่อยบุตรกรเคนทีระเดชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ